One News ตรงไปตรงมา
ที่มาที่ไปของคดีทุจริตการจัดสัมมนาของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจนนำมาสู่การฟ้องร้องและคำพิพากษาในคดีในวันนี้นะครับเริ่มต้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ขณะที่คุณหญิงจารุวรรณเมนทกาเป็นผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินในวันจัดสัมมนานั้นตรงกับวันที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจัดถวายผ้ากฐินที่จังหวัดน่านนะครับ รายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
นานกว่า สิบสอง ปีกว่าศาลอาญาจะมีคำพิพากษาในคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดคุณหญิงจารุวรรณเมธกาอดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน สอง ปีโดยไม่รอลงอาญา คดีนี้เริ่มจากนายพีระสวัยรัตนเอกวาปีรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านมีหนังสือกล่าวโทษคุณหญิงจารุวรรณและนายคัมภีร์สมใจผู้อำนวยการสำนักบริหารงานและทรัพยากรบุคคล ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบต่อปปช.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในคำร้องระบุว่าคุณหญิงจารุวรรณได้ร่วมกับนายคัมภีร์จัดงานสัมมนาสตง.ในความคิดเห็นของสมาชิกวุฒิสภาณโรงแรมซิตี้พาร์คอำเภอเมืองจังหวัดน่านในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งในวันนั้นสตง.ได้จัดถวายผ้าพระกฐินณวัดพญาภูและวัดพระธาตุช้างดำวรวิหารอำเภอเมืองน่าน ในคำร้องกล่าวว่าคุณหญิงจารุวรรณในฐานะผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินได้นำรายชื่อเจ้าหน้าที่สตง.เข้าร่วมถวายผ้าพระกฐินเข้าร่วมสัมมนาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางและค่าที่พักอันเป็นการจ่ายเงินงบประมาณโดยไม่มีสิทธิ์เบิกจ่ายโดยชอบโดยกฎหมาย ประกอบกับการจัดสัมมนาก็ไม่เป็นไปตามข้อบังคับกระทรวงการคลังในการเบิกจ่ายเงินของส่วนราชการที่ระบุเอาไว้ว่าต้องมีองค์ประกอบสามอย่างคือวันเวลาและสถานที่ที่แน่นอนบุคลากรที่เข้าร่วม และต้องเป็นการระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนางาน คณะทำงานร่วมอัยการและปปช.ใช้เวลานานกว่าหนึ่งปีรวบรวมพยานหลักฐานจนครบถ้วนแล้วส่งให้อัยการสูงสุดส่งฟ้องต่อศาลอาญาจนศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกทั้งสองคนเป็นเวลาสองปีโดยไม่รอลงอาญาในวันนี้ คุณหญิงจารุวรรณเป็นผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคนแรกที่เคยดำรงตำแหน่งคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำผิดที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐหรือคตส.และเคยสมัครลงสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบ ปี
One News ตรงไปตรงมา